สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะ พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดผึ้งขมอีกแล้วนะคะ แบบบึ้มบั่มนะโอ้ตากะสิความนี่ค่ะพี่น้อง มันห่างหลายได้แกงแล้วค่ะโอ้ดอกนี่ไหมค่ะนี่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 ดอกนี่มันแจ้งเหรอเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> บัดเข้ามาในป่ามันบัดมืด ไม่เปิดไฟอะค่ะ โอ้ได้อยู่ ตอนแรกคิดว่ามันสิเป็น ไอ้ล่าทางใต้คือขายาวค่ะแท้เนาะ
เห็ดป่านี่ขายาว
ว่ามันขาเห็ดปวก โอ้คุณน่ะ ดอกนี่ไหมอุ้ยมันเนี่ยมันเป็นดำดำมันก็ออกได้ป้อนหกหกแล้วค่ะพี่น้อง ปีนี้โอ้ยจังเสียยินบ่เอาเดิพี่น้อง มันกินบ่ได้อืมอันนี้บ่ได้
พ่อได้แกง
นอนกินนะไม่เสียดายดอก
ไปเราเลย
พี่น้องว่าโอ้ยเสียดายค่ะเห็ดก็เสียดายอยู่เดะค่ะ แต่ว่าเอาไปแล้วมันก็ล้างยากคือเก่าแหมก็ได้ปาดถิ่มคือเก่าเอาไปหนักซื่อๆค่ะพี่น้อง ตัดออกโลดพี่น้องก็สิว่ายายเจ้าคือปาดขาเห็ดหลายแท้อุ้ยอันนี้ได้อยู่เดะเนี่ย ค่ะ คือจั่งเห็ดบ่พอฝนเนี่ยค่ะพี่น้อง มันออก มันน่องมันแน่ง ทั้งที่ว่าฝนตกบักหลายเลยค่ะ ปีนี้ฝนหลายกว่าปีว่างหั้นอืม เนี่ยค่ะ อืม
เห็ดในป่าเพกครับพี่น้อง
โอ้ ดอกม่วงๆเลยค่ะ ดูสิได้ไหม โอ้ย มันละ อุ้ย ขี้ไก่กือ
ขี้คือกินหมดแล้วคันคันบ่เก็บ
มันกินจนสิหมดแล้วเนี่ย
อืม
แล้วมันก็กินสู่ดอกพร้อม อืม เห็นไหม
อืม ซิมมันซิม
แต่ยังว่าแม่บ้านเห็นจักดอกมีแต่อีกเกิดเกิดเก็บนำ
ตาบ่ดีบ่เห็นดอกเนี่ยเกิดแต่หมองหกอีหลีเด้
อีหลี
เกิดแบบเออบ่เห็นก็แล้วไปจังซี้นะมันดอกมันดอก
พู้นน่ะ เต็มเลย แต่ว่ามีแต่ดอกแบบบ่สมประกอบ อืม
ขี้อันเทิงหนอนเทิงขี้คือกินลมพลองหยัง
นี่ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านๆของนางเย็นแหน่เด้อค่ะ